นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นไอเทมที่เราสามารถเสกมาได้นะครับผม
I'll never forget this day.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod เสกของครับผมใน Stardew Valley นะฮะ โดยเราต้องมี ES File Explorer ครับผม แล้วก็แอปติดตั้ง SMAPI แล้วก็เกม Stardew Valley นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปติดตั้ง SMAPI นะครับผม กดตรงกลางติดตั้งตามปกติครับผมสำหรับใครที่ติดตั้งแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งนะครับผม ไม่ต้องติดตั้งรอบ2นะครับ แล้วก็ผมจะทิ้งลิงก์มอดตัวเสกของนี้ไว้นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดช้าตามปกติครับผม ถ้าทุกคนดาวน์โหลดมอดมานะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ ES File Explorer หรือว่าแอปที่สามารถแตกไฟล์ได้นะครับผม โดยผมใช้ ES File Explorer ในการแตกไฟล์แล้วก็ย้ายไฟล์นะครับ กดไปที่ที่จะเก็บข้อมูลของเรานะครับผม แล้วก็กดไปตรงที่ดาวน์โหลด มันก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับที่เราดาวน์โหลดไว้ แล้วก็เราทำการแตกไฟล์นะครับ กดตรงที่เพิ่มเติม แล้วก็แตกไฟล์ไปที่แล้วกดตกลงครับ แล้วก็เราจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับผม Item Spawner นะครับผม CJB นี่นะครับ กดเข้าไป1ครั้งครับ แล้วก็กดคัดลอกไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกดตัด แล้วก็ออกไปหน้าแรกที่จัดเก็บข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Stardew Valley นะครับผม กดเข้าไป1ครั้ง แล้วก็ถ้าเราติดตั้ง SMAPI มันก็จะแถมตัวแฟ้มมอดมานะครับผม แล้วก็กดเข้าไปตรงมอดนะครับ แล้วก็กดวางครับผม แค่นี้ก็จะเป็นการวางมอดเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม แล้วก็ให้เราออกไปหน้าแรกครับผม เราต้องปิดตัวแอปตั้ง SMAPI ก่อนนะครับ กดเข้าไป1ครั้งก่อน แล้วไปที่กำหนดค่าครับ นี่ก็จะเป็นบรรดามอดที่ผมลงไว้นะครับผม นี่นะครับ CJB Item Spawner นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นอันแรกเลยนะครับผม จากนั้นให้เราเลื่อนหาคำว่า นี่นะครับผม ที่มันเขียนว่าคีย์บอร์ดนี่นะครับผม กดเข้าไปครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับผม ตอนแรกมันก็ไม่ใช่ได้เป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ มันก็จะ มีอยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ และให้เรากด ไปที่ตัวแรกนะครับผม เป็น 4 ช่องแรกนะครับผม ให้ขึ้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ แล้วก็แก้ไขคำว่า key ครับผม เป็นตัว I นะครับผม สมมุติว่ามันเป็นตัว A นะครับผม ตอนแรกมันเป็น น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แล้วก็ ให้เรากด ไป 1 ครั้งให้เป็น สี่เหลี่ยมสีฟ้านะครับ แล้วกด แล้วก็มันจะมีเขียนคำว่า key นะครับ ให้เราแก้เป็นตัว I นะครับ นี่นะครับ แล้วกด ตรงแป้นพิมพ์สีฟ้านี้นะครับ ทำให้ขึ้นเขียนคำว่า I นะครับ ให้เรากด ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็น อันเสร็จสิ้นนะครับ กดบันทึกครับผม กดบันทึกหลายๆครั้งครับ แล้วก็ กดออกได้เลยครับ แล้วก็ให้เรากดไปที่ ติดตั้งเกมแล้วก็สามเหลี่ยมด้านล่างเพื่อรันเกมนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้านี้แล้วครับผม เราเข้าเกมมาเรียบร้อยแล้ว ให้เรา มองไปที่คีย์บอร์ดด้านขวาครับผม ด้านซ้ายครับ มันจะมีเป็นคีย์บอร์ดนะครับผม เป็นรูปคีย์บอร์ดสีเหลืองนะครับ อาจจะมองไม่ชัดครับ กดไป1ครั้ง แล้วก็ กดไปตัวแรกที่เราตั้งค่าเป็นตัว I นะครับ มันก็จะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีคีย์บอร์ดอยู่ด้านซ้ายมือครับผม แล้วมันจะมีตัว I นะครับ กดไปที่ตัว I ตัวแรก นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น ไอเทมที่เราสามารถ เสกมาได้นะครับผม ก็จะมีหลายอย่างครับผม กดสมมุติว่าผมอยากได้แอปเปิลนะครับ กด1ครั้งที่แอปเปิลครับ มันก็จะ เสกมาให้เราเป็น 999 เลยนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราได้แอปเปิลมา โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค ขอบคุณครับ